ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Internet Download หรือ IDM ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดโปรแกรมมันขึ้นมาก่อนนะครับ หน้าตาของไอคอนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันจะเปิดมันขึ้นมาแล้วเราจะพบหน้าต่างของโปรแกรมประมาณนี้นะครับ ผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ ของ Internet Download ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะแนะนำเกี่ยวกับแถบเครื่องมือไฟล์นะครับ มันจะมีอยู่สี่ตัวเลือกนะครับ มีหยุดดาวน์โหลด ลบออก ดาวน์โหลดตอนนี้ ดาวน์โหลดใหม่นะครับผมจะสามารถคลิกแถบเครื่องมือพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราไปคลิกที่ไฟล์นะครับ ที่ไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดไว้ ก็จะมีลบออก ดาวน์โหลดตอนนี้ แถบเครื่องมือที่เป็นจางๆอย่างนี้มันไม่สามารถคลิกได้นะก็ต่อเมื่อเราดาวน์โหลดตอนนี้ครับดูนะครับ เราก็จะสามารถคลิกหยุดดาวน์โหลดได้ ไฟล์ของผมก็จะหยุดดาวน์โหลดไปนะส่วนลบออกก็คือจะลบ จะลบไฟล์ที่ดาวน์โหลดออกนะครับ คือลบไฟล์ไปเลย กดใช่นะครับ ครับจะเห็นว่าไฟล์ของผมมันหายไปแล้ว ก็จะมีแถบเครื่องมือต่อมาแถบดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีลบรายการที่เสร็จแล้วทั้งหมดนะครับ ก็คือไฟล์ที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้ครับสถานะเสร็จแล้วนะครับ มันจะลบออกนะครับ ไฟล์ของผมก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วแถบต่อมานะครับ ก็คือตัวจัดการตารางงาน ก็คือเริ่มดาวน์โหลดเมื่อ IDM เริ่มต้น ก็คือเราเปิดโปรแกรม IDM ขึ้นมา ไฟล์ ไฟล์พวกนี้มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดเองนะครับ ไฟล์พวกนี้จะเริ่มดาวน์โหลดเอง ผมก็จะปิดแล้วครับ ส่วนเริ่มดาวน์โหลดเมื่อก็คือเป็นการตั้งเวลานะครับ ว่าให้เริ่มโหลดไฟล์เวลาเท่าไหร่นะครับ สมมุติเราตั้งไว้สักตีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดคอมไว้มันก็จะโหลดให้เราตอนเวลาตีหนึ่งนะครับ มันจะโหลดเองอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถตั้งเวลาหยุดดาวน์โหลดได้นะครับ สมมุติเราตั้งตีหนึ่งแล้วเราหยุดดาวน์โหลดตอนเจ็ดโมงสามสิบนะ มันก็จะเริ่มโหลดตีหนึ่งแล้วมันจะหยุดดาวน์โหลดเองตอนเจ็ดโมงสามสิบตามเวลาที่เราตั้งนะครับ เราสามารถเลือกเวลาได้นะครับว่าจะให้มันโหลดเท่าไหร่นะครับผมจะปิดไว้นะครับ ส่วนจำนวนการลองใหม่ถ้าการดาวน์โหลดล้มเหลวก็คือถ้าสมมุติเราตั้งอัตโนมัติไว้นะครับ มันจะมีดาวน์โหลด error นะครับ เราตั้งตรงนี้ไว้แล้วมันจะดาวน์โหลดให้เราเองเมื่อไฟล์ที่เราโหลดมันล้มเหลวนะครับ มันจะดาวน์โหลดลองดาวน์โหลดให้เราใหม่ประมาณสิบครั้งนะครับ ตามที่เราตั้งไว้เราสามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วเปิดไฟล์ต่อไปนี้เมื่อเสร็จสมบูรณ์ก็คือ มันจะ ดูว่าเราจะเปิดไฟล์อะไรนะครับ เวลามันโหลดไฟล์เสร็จสมบูรณ์นะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดที่เราโหลดไป แล้วก็จะมียุติสัญญาณเมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ก็จะติ๊กถูกแล้วเพื่อให้ใช้ฟังก์ชันนี้นะ ก็จะเป็นยุติสัญญาณก็คือมันจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จนะครับ ก็จะมีออกจากอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็คือเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จมันจะออกจากโปรแกรมอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็ปิดคอมพิวเตอร์เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็คือเราดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ มันจะปิดคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ ส่วน ไฟล์ในคิวดาวน์โหลดนะครับ ก็คือการจัดไฟล์ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือการตั้งค่าว่าเราจะให้มันโหลดทีละกี่ไฟล์พร้อมกันนะครับ เราสามารถตั้งได้ เยอะๆก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ ส่วนมุมมองนะครับ ก็จะเป็นเรียงลำดับตาม ก็คือการเรียงประเภทของไฟล์นะครับ ว่าจะให้มัน เรียงจาก ชื่อขึ้นก่อน หรือเป็นขนาดเยอะขึ้นก่อน หรือสถานะ เสร็จแล้วยังไม่เสร็จขึ้นก่อนนะครับ ก็คือมันจะเรียง ไฟล์นะครับ จากเครื่องมือก็จะเป็นปุ่มใหญ่ปุ่มเล็ก ก็คือแถบนี้จะเป็นปรับแต่งหน้าตาของโปรแกรมอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกภาษาจะมีอังกฤษ อาหรับิก เยอรมัน แล้วก็ อีกเยอะนะครับ แต่เราจะเลือกไทยไว้นะครับ อันนี้วิธีใช้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คู่มือการใช้โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูนี่ครับ ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับ ต้องใช้เวลาแปลสักหน่อย ก็จะเป็นตรวจการตรวจหาการอัปเดตนะครับ ก็จะมีตรวจสอบอัปเดต อัปเดตโปรแกรมนี้นะครับ แต่ผมจะไม่อัปเดตตอนนี้ครับ ถ้าใครอยากอัปเดตก็กดอัปเดตตอนนี้นะครับ ผมจะยกเลิกออกไปก่อน ลงทะเบียนนะครับ ก็จะเป็นการสั่งซื้อโปรแกรม หรือลงทะเบียนโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงทะเบียนโปรแกรมไปแล้วนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ยู อาร์ แอล นะครับ เราสามารถไปก๊อป ยู อาร์ แอล ลิงก์ดาวน์โหลดมาได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตรงนี้นะครับปิดหน้าต่างด้วย ครับ เราก็จะก๊อปมาใส่แล้วก็กดตกลงนะครับ เพื่อ ดาวน์โหลดนะครับ ปุ่มทำงานต่อก็จะเป็นการ เริ่มดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดต่อจากที่เรา stop ไว้นะครับ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็กด หยุดหรือหยุดทั้งหมดก็ได้ครับ หยุดทั้งหมดก็จะเป็นการหยุด ไฟล์ดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู นะครับ พอเรากดหยุดทั้งหมดปุ๊บ มันก็จะปิดไปทั้งหมดเลยนะ หรือเราจะเลือกหยุดไฟล์เดียวก็ได้นะ มันก็จะหยุดไป ลบก็คือลบไฟล์ออกนะครับ อันนี้ลบเสร็จ ลบเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราโหลดเสร็จแล้วมันจะลบออกทันที นี้เป็นตัวเลือกก็คือตัวเลือกนะครับ จะเป็นแถบทั่วไปนะครับ จะมีเรียกใช้อินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดเมื่อเปิดเครื่องก็คือเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ มันจะรันโปรแกรมอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัตินะครับ หรือเริ่มดาวน์โหลดอัตโนมัติจาก ยู อาร์ แอล ที่อยู่ในคลิปบอร์ด ก็คือเวลาเราเข้าไปคลิปบอร์ดแล้วมันจะพบ ยู อาร์ แอล ปุ๊บ มันก็จะดาวน์โหลดให้เราอัตโนมัติเลย ส่วนตรวจจับการดาวน์โหลดจากเบราว์เซอร์ต่อไปนี้ก็คือ เมื่อเราเข้าเบราว์เซอร์ที่มีชื่อในช่องนี้นะครับ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราถ้ามันพบไฟล์ที่มันจะต้องดาวน์โหลดนะครับก็จะเป็นการเลือกไว้เราถ้าเราไม่อยากให้มันดาวน์โหลดใน Google Chrome เราก็ปิดมันไว้ มันก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดใน Google Chrome ได้เลยนะครับเราเปิดไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นชนิดไฟล์ก็คือ เมื่อเราเปิดเพลงใน YouTube หรือเปิด เอ็ม วี หรือคลิปอะไรต่างๆนะครับ ถ้ามันเจอสกุลไฟล์นี้นะครับ อย่างเช่น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ คือมันจะขึ้นแถบมาให้เราคลิกดาวน์โหลดนะครับ อันนี้บันทึกไปยังก็จะเกี่ยวกับว่าดาวน์โหลดเสร็จจะให้บันทึกไปที่ไหนนะครับนะครับ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็อื่นๆมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะปิดไปครับจะรายละเอียดมันจะเยอะนะ ครับ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนเริ่มคิวดาวน์โหลดนะครับ ผมจะพูดถึงว่า ตอนนี้เราต้องไปตั้งค่า แล้วก็ไฟล์ในคิวดาวน์โหลด เราตั้งไว้ครั้งละหนึ่งไฟล์นะครับ ผมจะมาลองดูนะก็คือนี่ครับ มันจะเริ่มต้นดาวน์โหลดไปทีละไฟล์โดยอัตโนมัตินะครับ มันจะโหลดทีละไฟล์ทีละไฟล์ สมมุติคุณมีอยู่ประมาณสิบไฟล์ มันก็จะโหลดทีละไฟล์ทีละไฟล์ จนกว่าจะครบสิบนะครับ คือมันจะโหลดอัตโนมัติโดยไม่ต้องมานั่งคลิกให้มันโหลดนะครับ เราไม่ต้องมานั่งคลิกเองนะครับ นี่ผมจะหยุดคิวไปก่อนนะครับ มันก็จะหยุดคิวทั้งหมดไม่ดาวน์โหลดให้โดยอัตโนมัติครับ หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองใช้ลองอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ เผื่อมันจะมีประโยชน์นะครับ ครับท่านี้ผมก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ